ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับวันนี้ก็มีโอกาส มาโพธิพิสัยนะครับอืมมาเบิ่งหม้อไก่น้อย แต่แต่เก่าแต่ก่อนมันก็เคยถูกเคยแม่นเคยหมานมาสั่น งวดนี้ก็มาตามต่อนะครับว่า หม้อไก่น้อยเพิ่นสิ ได้โชคตัวใดครับพี่น้องตามพงษ์พารวยมั้งครับ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะจาก
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ทีมงานนะคะเด้อค่ะทีมงานของบุญผ้าโชคค่ะ มีพรผ้ารวยสุผ้ารวย
ครับ ได้ยอดวิวหลาย
แมม
พารวยครับ
อ่า
ทำภาพพาโชค
ค่ะ
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
อืมเอาเอาจองจองจองก่อน
เด้ มากันเบิดตินี่
แม่น
แม่นบ่
ค่ะ
นี่สี่คน
โอ้เด้
ท่านผู้ชมครับ
โอ้ท่านผู้ชมสิ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ค่ะบัดนี้ละช่องพรพารวยสิใหญ่สมซื่อได้บัดนี้
เออ พรพารวยติ
ค่ะ
ซื้อมวนเจ้าเนาะซองดี
ใส่บัดนี้ว่างวดที่แล้ว
พรพารวยพาโชคก็ได้
ค่ะ
อ่าข้างล่างงวดที่แล้วออกศูนย์เจ็ดข้างบนออกอะไรงวดที่แล้วข้างบน ข้างบนงวดที่แล้วดึงมาดึงมาอีก ดึงมาไกลๆข้างบนงวดที่แล้วมันออกอย่างบ่ทันเห็นดึงมา ดึงมาไกลๆได้ไหมตื่นกล้องบ่
อืม
ดึงมาดึงมา
เตรียมกล่องแล้ว
เออเลย
สุดยอดสุดยอด
เอาไปเบิ่งก้อนหมูบอกมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนพ่อนพ่อนก่อน
ไป ไปเบิ่งก้อนหมูหับเกิดพ่อสอหยัง
พ่อหนึ่งแปด
หนึ่งแปดเดือนหยัง
สิงหา
วันหยัง
พฤหัส
หาลูกหลาเบิ่งให้ พรพารวยเด้อเพิ่นสิรวยดีบ่
อ่า ค่ะเป็นเป็นตาเป็นตา
อ่าคัน คันรวยหลายเอาหลายรวยหน่อยเอาหน่อยเอาจากบาทข้ามา
ซิมี่ ค่ะ
ดึงมาจากบาท
รวยหลายรวยหน่อยลูกละ
ดึงมาเอาจากบาทดึงมาเออรวยดอกเก้เจ้าสิรวยดอกสมซื้อดอกเอาใส่สิรวยอยู่ดอกเอาใส่อ่าเดี๋ยวพารวยอยู่ดอก
เออ
เอาล้างมือ อืมพารวยอยู่ดอก
มันมีเงินหน่อย
เกิดเดือนหยังก็
ครับบนยูทูบก็ได้ครับ
เดือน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 สิงหา
เดือนสิงหา
สองร้อยแปดสิบเงินไม่กัน อาจารย์
เออพาเลยถอนได้ถอนได้ไหม
อาจารย์แรกแน่ แรกแรกเนี่ย
ถอนได้บ่ยากดอก
เดี๋ยว
อยู่พารวยคือซื้อนี่เจ้า
สองแปดศูนย์
โอ้ไก่น้อย
ของดีมีเด้ออย่าไปบูชาเด้อ
อ่า
ไก่น้อย
เอา
ค่ะ
ที่เยี่ยมสองหางไปอะไรบูชาเอา
อืม
เอาให้ล้างมือ
อ๋อ ป่านนี้พรพระรวยสิเบิ้งดวงเลยเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ สิรวยอีหลีหรือสิรวยอีเหล่นค่ะพี่น้องมาเบิ้งกันค่ะ
เออปีนี้อายุเจ้ามาตกสร้างดีดอกเจปีนี้เด้อ อ่าปีนี้อายุมาตกสร้างเด้อพศสิบแปดเป็นบ่พศสิบแปดเป็นบ่เออปีนี้พึ่งช้างจะได้ลาภก้อนใหญ่เด้อปีนี้เด้อ
ค่ะ โอ้สาธุ
อายุมาตกสร้าง
สาธุ
สี่สิบเจ็ดแล้วเด้อ
ค่ะ
ปีนี้พึ่งช้างสี่สิบเจ็ดปี
ค่ะ
เกิดมาเคยขี่สร้างบ่
เกิดมาว่า เคยแต่รอด
สวนสีเสียเพื่อจะรอดทองสร้างครับบ่เอาช้าง
รอดท้อง ค่ะ
หมายเลขห้าศูนย์ หมายเลขห้าศูนย์มา ดึงมาดึงมาอีก หมายเลขห้าศูนย์ดึงมาเออ
อ่าอ่า
ตอนนี้เพิ่งสร้างเจ้าเด้อสิได้ล่างก่อนใหญ่เด้อ
ค่ะเพิ่งสร้างมันบ่ค่ะ
เออขี่สร้างปีนี้เอางวดสิมาอยู่นี่แหละงวดสิมาไปเบิ่งอยู่บ้านบ่ต้องไปเบิ่งน้ำเด้อ
โอ้ โอ้ย F
ฟัง
เอฟ ซี สิบ่ได้เห็นน้ำ
เออ บ่แต่เบิ่งผู้เดียวตัว เอฟ ซี ต่างหากเดี๋ยวปิดท้ายรายการเถอะคอยเอฟ
ว่าโอ้
ซีเบิ่งให้
โอ้โอ้เอาสันเอาใส่ไว้ก่อนสัน
ฟังเด้อ ปีนี้ท่านพึ่งช้าง
ค่ะ
จิตใจสว่างดวงชะตาดี
ค่ะ
ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน
ค่ะ
ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นอายุโดนเต๋อพี่ดอกเก้เจ้าก็ได้
โอ้สาธุ
อ่าแปดสิบเก้าสิบพี่ดอก
โอ้
อ่าเพอเพออยู่เป็นร้อยใส่เบื้องลายมือกันนะ
ค่ะ ค่ะเอาเสียงไปก่อนเด้อเนี่ยเดี๋ยวใส่เบิ่งอยู่ดอกเด้อ
อ่า
เอฟ ซี เด้อ
เกิดวันหยังก็จะมาพระหัสบ่
วันพฤหัส
เออจะด้วยคือเจ้าวานแหละวาสนาดีอยู่เจ้า
ค่ะสิรวยอยู่โอ้สิรวยอยู่สัน
เป็นรถเป็นบ้านเป็นทองมีหมดทุกอย่างเจ้าเป็นคนรูปงานน้ำใจดีเจ้า
สิพาเอฟซีรวยอยู่ดอกสัน
เป็นกระต่ายราชครูเลี้ยงเจ้าเด้อ
ค่ะ
อ่าของเจ้าตกหางพญานาคตกขุมทองหมายเลขเก้าอนาคตที่มีเก้าบาทอยู่เด้อทองเด้อ
ค่ะโอสาธุ
อ่าตอนนี้หอดไป
บ่ทันได้ฮอดอยู่
เออบ่หอดต่อไปได้หอดกันหอดแล้วสิมีหลายกว่าเก่าเด้อ
โอ้ค่ะ
อ่า ปีหน้าก็รวยเจ้าบ่โดนเด้อแต่เบิ่งแล้วบ่เสียถ้าเจ้าบ่มีเงินล้านเจ้าสิมีเงินล้านปีหน้านี่ละ
ค่ะ ค่ะ โอ้
คันมีแล้วสิมีหลายกว่าเก่าเป็นทวีคูณเด้อ
ค่ะสา
ลูกมีคน
ลูกมีสองคนค่ะ
ผู้ใหญ่พ่อสอนหยัง
คุณยายพ่อสอสามห้า
วันหยัง
วันอังคารค่ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
สามหา
ค่ะ
เออปีนี้ดวงดีอยู่พศสามห้าคนนี้เกิดปีวอกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออผู้น้อยเด้อ
คุณหน่อย
อันอันลอตเตอรี่เพิ่นบ่ทันมา
คุณหน่อย
เอาว่าทำไมคนติ
จ้า
แต่เก่าก็เต็มอยู่อ่ะ
ค่ะ คุณหน่อยหาหาจัน
ฮะ
คุณหน่อยหาเกิดพศหาสิบห้า
วันหยัง
ไปแล้ว
วันศุกร์
อยู่ไสมองไหน
เออไป โอ้เขาอยู่ไกลเพิ่นบ่มาดอกเขาอยู่ในตลาดเขามา วันหยังก็ผู้น้อย
ผู้หน่อยวันศุกร์ค่ะพศห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ค่ะ
ห้าสิบห้าปีมาลงเด้อ
ค่ะ
ปีมาลง
ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
เออผู้น้อยดีก็ผู้ใหญ่อยู่ดอกเจ้าครับเออเดี๋ยวมือนั้นนั่งค่อยตอด
บ่
เดี๋ยวเฮ้ยไม่ตอดให้ดอกมือไอ้เลขออกเด้อ
จ้าจ้า
ไปไปสวัสดีครับนี่เพิ่งได้ลอตเตอรี่มันเขาเจ้าถือเขาเจ้ามาเบิ่งสองสามเทียเลย
ค่ะ
เขาเจ้าได้สองสามงวดแล้ว
อืม
เอาของนี่แม่ของของ เอามาเอาเด้ออาจารย์เบาเด้อเนี่ยไปเด้ออ่าก็น่ะได้ตัวดีเด้อลืมไปนี่อ่า ผู้น้อยรวยลูกเจ้าผู้ใหญ่บ่ปานใด
แม่นบ่ บ่
ผู้น้อยสิได้เป็นเจ้าคนได้คนอยู่สิได้อ่าสิได้ค่าดองหลายคือกันเจ้า
อู้ สิได้ค่าดองหลายบ่
เออสิได้ค่าดองหลายเทียเด้อผู้น้อยเด้อ
มันนี่ แต่ว่าตอนนี้คือจังอันเลี้ยนขี้ไล่แต่มันสิได้จังไดเนาะบัดนี้เนาะว่าอุ้ม
เออเลี้ยงสิไล่ก็ได้คือเก่าแต่มันสิมาดอกอืมมันสิมาเองหอยเวลาเป็นสั่นเด้อ
ว่า
มันสิมาเองโดยอัตโนมัติตัว
อืม
เป็นสั่น
ค่ะ
เอาพูดต่อไป บอกว่าผู้ใดเออหมดจบตำราแล้ว
เมื่อไรติบัดนี้ โอ้จบตำราแล้ว
เออ เออไม่ต้องถามหมดตำราแล้วผู้ใดจะเบิ่งต่อไปบอกมา
อืม
ยกเงินกัน
จบไหม
อันบัดนี้อันนอกรอบเด้อพอเด้อ
เออนั่งอะไรพ่อสอย
ลูกลูกสิเบิ่งแต่โชคกับลาภกับการเดินทางกับการงานเท่านั้นล่ะอันอื่นอันอื่นลูกบ่เบิ่ง
อืม เออนี่แหละที่ว่าฟังคือกันหมดทุกคนแหละ อืม
อ๋อ
ว่าฟังนะ
อ๋อ
มักแต่อย่างนั้นน่ะสิ
พ่อสอนหยัง
กันเนาะ เท่าไหร่ไหมพ่อ
พ่อสอนหยัง เจ้าเกิดพ่อสอนหยัง
โอ้บ่บ่เดี๋ยวไก่ไก่สิจิก
บอกใกล้ที่ต่อได้ก็
พศหนึ่งเจ็ดพ่อ
หนึ่งเจ็ดเดือนหยัง
หนึ่งเจ็ดเดือนสิงหาค่ะ
วันหยัง
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร อาลูกละผู้ใดเราสิรวยบ่ขันรวยไปหนาเอาหลายขันทุกไปหนาเอาหน่อยเอาจากบาทข้ามา ดึงมาดึงมาอีก ดึงมาไกลๆออกแห้งได้ไหม ดึงมาอีก ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยเร็วๆดึงมาดึงมาไกลๆเออรวยไปไหนเราเจ๊เจ้าดีไปไหนที่เราก็ทุกไปไหนคืออะไรเจ้าวาสนาดีอยู่เอาใส่อยู่เบื้องไห้วาสนาดีดอก อ่าสามร้อยท่อนไหนมา ดีไปไหนอยู่ดอกเจ้าโอ้แต่เราเล่นไงซื้อเจ้าเนี่ย
อืม
แต่ว่าเล่นหนักยืนบ่
อ่ะ
งวดว่าหันถือกินบ่
เรียบร้อยค่ะ
อืม บ่ต่ำกว่าสามพันบ่งวดว่าหันเลย
หน่อย
เออซื้อใจง่ายอยู่ตัวเนาะ
อยากอยากอยากว่าอยากเบิ่งว่า
เอาลืมมาหันลืมถามมาพ่อพระรวยถือเลขตัวใดไหมลืมถามเพิ่นได้กิ๊กให้ไหม
เออเดี๋ยวสิบอกกิ๊กเล็บเบิ้งแล้วเมื่อทุกคนเขาก็ดีกิ๊กให้ให้ยูทูบเห็นพร้อม
โอ้ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่กี่คนเนาะกี่คนเนาะ
อืมครบรอบปีเกิดเจ้าพอดีเก้ปีนี่เจ้าจะได้ของไงเขาบาทอยู่ภายในพศนี่แหละแต่ว่าเดือนใดบอกก็ได้เด้อ
โอ้บอก
อ่าตอนนี้เจ้าเขาสี่สิบแปดแล้วเด้อครบรอบปีเกิดเจ้าพอดีสี่รอบเด้อพึ่งพญานาคสี่สิบแปดปี นาคหมายเลขสี่แปด ถึงไหมหมายเลขสี่แปดดูใส่ถึงไหม ดึงมามาเลยหมายเลขสี่แปดดูใส่ดึงมาเอาดึงมาดึงมา ดูใส่หมายเลขสี่แปดดึงมา หมายเลขสี่แปดดึงมาดึงมาดึงมาอีกดึงมาอีกหมายเลขสี่แปดดึงมา
มันอยู่ไกลอยู่
ดึงมาไกลๆเออ พึ่งพญานาคสี่สิบแปดปีแล้วปีในเกเด้อ เอาเนี่ยงวดสิมาอยู่นี่ละ ไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านไม่ต้องไปเบิ้งน้ำ ฟังเด้อปีนี้ท่านพึ่งนาค ไม่ลำบากแสนสบาย เจ้านายช่วยชักนำให้เงินคำเป็นรางวัลหาผู้ต่อไปบอกมาพศอย่างผู้นี่พศอย่าง
ของผ้าเลยว่า
บอกพศมา
ของผ้า
สิบหก
สิบหกเดือนนะครับ
เดือนกุมภา
วันอย่าง
วัน เสาร์
สิบหกเดือนกุมภาพันธ์วันเสาร์ เจ้าสุอยู่เขียนปีชวดได้บนเป็น บนเป็นปีฉลูได้มกรากุมภาเป็นปีชวดขันเมษาค่อยเป็นฉลูเจ้าเพราะสอนที่หกจริงแต่อยู่ในปีชวดเด้อปีหนูเด้อ อาลูกละ ผู้นี้แล้วสิรวยบ่ขันรวยเอาหลายขันทุกเอาหน่อยเอามาจักบาทนะ เออผู้นี้ก็รวยอยู่วาสนาดีทุกคนเดียวมาเจ้าวาสนาที่มีเงินล้านทุกคนอยู่เด้อเอาใส่
ครั้งแรกนะที่ถูถูดวง
เออนี่แหละเบิ้งรวมเบิ้งบ่เสียหายดอก อืมเดี๋ยวจะได้เลขได้เบอร์พร้อม ไม่กล้ามาเบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นอายุโดนถึงอะไรเกเจ้าจ้างหน่อยแปดสิบเก้าสิบปีอยู่เด้อเผลอๆอายุเป็นร้อยเอื้อนละเห็นเบิ่งลายมือนะ อ่านให้ มีแฟนหลายคนของเจ้าเลย
ค่ะ
รถบ้านทองมีหมดแต่แฟนหลายจังน้อยเด้อเจ้าเด้อ
ค่ะ
อนาคตจะได้ผัวรวยอยู่เจ้า
จ้ะ
เจ้าตกขุมทองหมายเลขเก้าทองกับบ่ขาดเก้าบาทเด้อเกย่างหน่อยเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้ฮอดไป
ใกล้แล้วล่ะ
เออบ่ฮอดต่อไปสิฮอดคันฮอดแล้วสิมีหลายกว่าเก่าเด้อ
ค่ะค่ะ
พ่อบ้านเกิดพ่อสอหยัง
สิบหกคือกันเหรอ
นะ
สิบหกคือกัน
นี่บ่
ค่ะ
สิ ผู้นี้ผู้แรกผู้สองเนี่ย
ผู้ที่เท่าไหร่บุ
เรียนยังไงเจ้าเกิด
พฤศจิกา
เดี๋ยวพฤศจิกาเจ้าเกิดปี
เอาแฟนเนาะ
เออเจ้าเกิดปีฉลู
โมเมนผัว
เออเจ้าเกิดปีฉลูเด้อ
แฟนเนาะ
แล้วเป็นปีชวด ยังบ่ทันถือคุยเด้อเจ้าไอ้ยังสิได้เป็นหนาอยู่เมียกันเลย
ได้
เออแม่นเจ้าเราก็สิได้อีก
กัน
บ่จะได้อีกจะโจมกันดูเด้อบ่ทันได้อีกเด้อเจ้าเราก็จะได้ใหม่เด้อเออดวงมันยังไม่สมพงษ์ที่หน้าคนละตัวอยู่เด้อยังสิได้ไปหนาอดเอากันได้อยู่นำกันเออ ลูกมีนำกันบ่
นี่ค่ะ
มีแต่คนลูก
มีสองคน
พ่อสอหยังคนใหญ่
เป็นไง จำไม่ได้ละค่ะ
ผู้น้อยเด้
ผู้น้อยสี่สี่เก้าวะคะ
พศที่เกิดพศที่เก้า
สี่เก้า
วันหยัง
วัน
วันจันทร์ เกิดวันจันทร์
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
เออรวยคนนี้อนาคตได้เป็นเจ้าคนนายคนเกิดปีจอ
แต่ไม่ยิ่งวันอาทิตย์
เกิดปีจอได้คนนี้เด้อ พ่อสออะไรผู้ใหญ่ พ่อสอ
ผู้ใหญ่ จับอะไรค่ะ
ผู้นี้รวยผู้ใดผู้น้อย เกิดปีจอมาเศรษฐีเลี้ยงอนาคตจะเป็นคนมีสตางค์สิรวยเขาเจ้าอยู่นะผู้น้อยเด้อพัฒนาดีเพิ่งได้เด้อเอานี่เบอร์โทรจากรู้จังเพิ่มเติมโทรถามได้ อาลูกละ งวดสิมาไหมเพิ่นตัวตัวไหน ดึงมางวดสิมาเนี่ย
งอสิมา
ดึงมาเพิ่นมางวดสิมาเพิ่น
ท้ายท้ายเลยงอสิมาแล้ว
ดึงมามางวดสิมาเพิ่นเด้อ
งอสิมา
ดึงมาดึงมาดึงมาแฮง บ่ได้บ่ทันแม่นให้เพิ่นซื้อบ่ทันให้ YouTube เสีย ดึงมาดึงมาตัวใดมันติดกันดึงมา ดึงมาแฮง แต่ผมทายบ่ทันได้ให้เสีย ดึงมาตัวใดคือบ่ดึงมันติดออกมันหลายใบแท้ดึงมาใบเดียวลูกดึงมาใบเดียวใบเดียวใบเดียวดึงมาตัวใดดึงมาแฮงดึงมาใบเดียว ดึงมาดึงมา เออตัวเดียว อยู่นั่นนี่เด็ก เอานี่ไปเบิ่งผู้เดียวกัน ไม่ต้องไปเบิ่งน้ำ
ให้ยูทูบเบิ่งน้ำแน่
เออเดี๋ยวยูทูบบอกให้เอาผู้นี้พ่อสอยังบอกมา คนสุดท้ายผู้นี้บ่ต้องเบิ่งพอเบิ่งให้แล้ว
อ่ะ
จ้า
เออครอบครัวไปเบิ่งนี่
เออเออผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้บ่เบิ่งพ่อ
บ่เบิ่ง
อ่ะอ่ะ
เบิ่งบ่
บ่
เออบ่เบิ่งสิปล่อยเลขไป
อ่ะ
อาจเท่านั้นแมันบ่
จ้ะ
ว่าดีบ่พอไป
ค่ะ
พอแล้วเดี๋ยวตัวเลขมาอีกพอ
เจอตัวเลขแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจอีกน้อยก็ได้
อืม
ให้มันบวกเลขกับเบิ้งก็ได้เจ๊น้อยก่อน
อืมอืมให้เพิ่นบวกเลขอ๋อเออ
เอาลูกละบวกเลขคนเบิ้งดูไปปล่อยยูทูบให้คนดัง
อ๋อ เออ
ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ ดึงมาอีกห้าบวกห้าดึงมา ดึงมาไกลๆ เออ
อืม
เคยซื้อดอกกุหลาบให้เมียเสียว่าไอ้เจ้า
เทื่อเดียวจ้ะจับได้
ซื้อทีเดียวแล้วเลย หลังจากนั้นผมขึ้นพ่อเล่นบ่
บัวค่ะ จะเมียซื้อให้
เออเคยซื้อผัวอยู่บ่
เคยค่ะ
ซื้อซื้อไอ้ผัววันที่อะไรเจ้า ดอกกุหลาบ
แต่กลุ่มผ้าไอ้แต่ไอ้
บอกเขาซื้อเขาซื้อกันวันที่อะไรดอกกุหลาบ
วันวาเลนไทน์ค่ะ สิบสี่ค่ะ
หาลูกละเขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่ ดึงมาเขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่สิบสี่เด้อ สี่วันวาเลนไทน์
บ่หูกับไก่ก็ได้ ทั้งวันที่แล้วแม่ถือ
อืม
อ่าฮะ
เลขตัวใด
ถามอะไรถามได้ทีเดียวตัว
บอก
หาลูกละบัดนี้ให้ ยูทูบ ให้แฟนคลับเพิ่นลำเพิ่นรวยให้ได้ยอดเยอะหลายอ่าตัวใดงวดสิมามา เอาเรียบร้อย ไปเรียบร้อยเด้อเบ็ดรูปอะไรคนอื่นที่เห็น
อืม อืม
เห็นสั้น ได้เบอร์โทรไปมัน
ยังยังค่ะ
อันนี้เบอร์โทรไอ้หายมันหายจากหลุดจากอย่างโทรถามผู้ใดจะเบิ่งก็เอานี่ท้ายเบอร์ลงให้ลูกศิษย์ลูกหายน้ำเนี่ยท้ายเบอร์โทร
ค่ะค่ะ
ท้ายไป
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
นี่ให้คนเห็นในเบอร์โทร
ค่ะ
ว่าเขาเจ้าโทรเบอร์ทั้งโทรศัพท์จะได้เห็นเบอร์โทรผมนะ
ค่ะค่ะได้ได้
อ่าเป็นสั้นนี่ท้ายเอา
ค่ะ
ขอขอขอสามตัวได้พอไกลหน่อย
ท้ายเอาไปเลย ฮะ เอา
อืม
ขอสามตัวเนี่ยค่ะ
สามตัวไปได้ตัวสามตัวได้เท่านั้น
มา
ได้เท่านั้นบอก
อ่ามันจะได้สามตัวโทรมามือเล็กออก
อืม
เออปล่อยหลายบ่ได้
อืม
ดังมันลำบากผมว่ามันยังดอก
อืม
เออผมหาหมองอยู่ยาก
ค่ะ
เป็นสั้น เดี๋ยวมือเลขออกโทรมาผมจะบอกตัวเดียวหมดเด้อ
ค่ะค่ะ
วันที่สิบหกวันที่หนึ่งโทรมาเลย
ค่ะ
บอกวินี่บ่ได้คนที่เห็น
ค่ะ
ให้ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ไปเรียบร้อยอย่างโทรหาบันตามนั้นละ
ได้อันนั้นกัน
อ่า
ฮะ
ได้แค่ที่
ได้ไหมอ๋อ
เก้า
ฮะ
ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะแข็งแข็งเม็ดเดียวค่ะ
เออให้เบิ่งสนั่นพอ ไป วันนี้วัน เมื่อกี้วันที่หาป่ะเออวันที่หาแล้ว ไปเขียนไว้เออเห็นคนนี้แต่ยูทูบเพราะอยู่นี่บ่เห็น
มางวดที่แล้วไม่พ่อนถือตัวใดไกลหน่อยเอ้ย
เอา ไปถามบ่ได้ยังวะถามได้ทีเดียวกัน
บ่โอ้
เอาเบิ่งเอา เห็นไป เออไปเรียบร้อยมีอย่างโทรหา เอาข้างบนมังหันออกหยัง นะข้างบนงวดที่ได้ออกหยังเบิ่งดู ดึงมาอีก
อืม
ไปละดัง
อืม
ดังแท้พระเจ้าไปเรียบร้อยมีอย่างโทรหาเด้อ